ก็สำหรับรางวัลนี้นะครับ เรียกว่าต้องขอบคุณมากสำหรับรางวัล
จำไม่ได้ด้วยซ้ำอย่าว่า
เขาจำไม่ได้
ฉันก็จำไม่ได้เหมือนกันคณะ
ตัวลูกตัวหลาน
ได้ใจประชาชนแห่งปี นี่พวกพี่สักไว้ให้ด้วย สลักไว้ด้วย
พี่สลักตัวไหนนะครับ พี่สลักกันได้ไง
เมื่อกี้พี่บอกแล้วพี่กัดเลือดมาสลักเออดูออกเลยนะว่าปลอม
ครับผมก็ดีใจกับรางวัลนี้มากนะครับ ก็เดี๋ยวรอฟังคำถามแล้วเดี๋ยวมาตอบกันนะครับ
EFM Fandom Live
เย้กลับมา Energy มันล้นเหลือเนาะ
รู้สึกแบบพลังบวก รู้สึกถึงพลังงานของแบบ youth energy
ความแบบความวัยเยาว์อย่างงี้
ใช่ ความวัยเยาว์ต่างๆ
ค่ะ
ต้อนรับน้องๆ DICE ค่ะ
สวัสดีค่ะ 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 เนื่องจากเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกัน เดี๋ยวให้น้องๆแบบแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับงั้นแนะนำตัวเป็นวงก่อนเนาะ
ได้นะ
seven eight nine let's go สวัสดีครับพวกเรา DICE
สวัสดีครับโอโบครับ
เอ๊
สวัสดีครับอโปครับ
อืม
สวัสดีครับเจครับ
เอามีเอฟเฟกต์ให้ตัวเองด้วยเหรอ เออเลิศ
สวัสดีครับนุนักครับ
อ่า
สวัสดีครับมินครับ พี่มินครับ
เอ๊
สวัสดีครับอเล็กครับ
ครับ
สวัสดีครับเตอร์ครับ
เอ๊
สวัสดีครับจีซังครับ
สวัสดีครับน้องเฟรมครับ
ครับ
สวัสดีครับชีสครับ
เอ๊
น่ารักจังเลยอ่ะ แล้วก็เมื่อกี้นี้นะคะแฟนๆโหวตชื่อได้แล้ว ชื่อรางวัลที่ชนะไปนะคะ คือชื่อรางวัลคณะตัวลูกตัวหลานได้ใจประชาชนแห่งปีค่ะ
มอบครับ
สลักด้วยเลือดพี่เองลูกมีเออมี speech ไหมคะ มี speech ไหมให้แฟนๆหน่อย
ก็สำหรับรางวัลนี้นะครับ เรียกว่าต้องขอบคุณมากสำหรับรางวัล
จำไม่ได้ด้วยซ้ำอย่าว่า
เขาจำไม่ได้
ฉันก็จำไม่ได้เหมือนกันคณะตัวลูกตัวหลานได้ใจประชาชนแห่งปี นี่พวกพี่สักไว้ให้ด้วย สลักไว้ด้วย
พี่สลักตัวไหนนะครับ พี่สลักกันได้ไง
เมื่อกี้พี่บอกแล้วพี่กัดเลือดมาสลักเออดูออกเลยนะว่าปลอม
ครับผมก็ดีใจกับรางวัลนี้มากนะครับ ก็เดี๋ยวรอฟังคำถามแล้วเดี๋ยวมาตอบกันนะครับ
นี่เป็นรางวัลที่เท่าไหร่ของพวกเราคะ
สี่ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้หนูได้ Rookie of the Week มา
อ๋อ ใช่ครับ ใช่
ใช่ไหมที่จาก T-Pop Stage
ได้จริงปะเนี่ย
สาม week ติดเลยไง
อยากจะถามว่าแต่ละคนน่ะณจุดๆเนี้ยอยากจะทำอะไรให้แฟนคลับ ให้เขาแบบได้ภาคภูมิใจหรือว่ามีเป้าหมายภาพใหญ่ ๆ ที่เราฝันไว้ไหม
อเล็กก่อนแล้วกัน
ได้ครับ
ก็อยากจะมีอัลบั้มครับที่มีหลาย ๆ เพลงก็มีแนวเพลงที่หลากหลายให้ทุกคนได้ฟังครับผม
อื พี่มินไหมพี่มิน
ได้ครับ โอ้โห ผมอยากมีเพลงหมอลำ
ให้อันนี้ดี
ฉีก
อย่างเงี้ยแหละ
ฉีกฉีก
ผมอยากมีซิทคอม DICE ครับ
เอ้ย เพราะว่าแฟนๆ ชอบดู DICE การละครมาก
ผมไม่รู้ผมตลกไหมแต่พวกพี่ๆดูตลก
ก็ของเจอยากเห็นวง DICE เติบโตไปเรื่อยๆ จนไปถึงระดับ global เติบโตขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ
เออ
ของโปก็คือคล้ายๆพี่เอกครับ อยากแบบว่ามีแนวเพลงใหม่ๆ มาให้ทุกคนได้ฟังเรื่อยๆครับ
ทุกคนแบบเหมือนอยากได้แบบเพลงเยอะๆ ใช่ไหม
อ่า
มีอะไรเงี้ยผลผมเนี่ยอยากได้เป็นแบบไลฟ์สไตล์
อ่า
อะไรอย่างงี้แบบเป็นแนว
ความหลากหลายเนาะ
ใช่ความหลากหลาย DICE ไง roll the dice
ของผมก็แบบว่าอยากแบบว่าทำ perform ให้แบบว่าแข็งแรงมากขึ้นมากขึ้นในทุกวันให้แฟนๆแบบว่าดีใจและภูมิใจไปกับพวกเราครับผม
แล้วผมของเฟรมก็ก็คืออยากจะมีคอนเสิร์ตให้ทุกคนได้แบบว่ามาสนุกกับพวกเรา อยากจะแบบเห็นคนดูอย่างใกล้ชิดอีกรอบนึง
อยากทำเพลงให้กับวงตัวเองครับ
อ่ะก็ต้นจริงๆก็คล้ายๆพี่ซังครับแบบว่าอยากให้พวกเราทั้งสิบคนมีส่วนร่วมในการทำเพลงเพลงหนึ่งออกมาที่เป็นแบบพวกเราทั้ง สิบ คนร่วมแบบ lyrics dance everything on this song อะครับ
แล้วก็เหมือนกับที่มาของชื่อรางวัลเนี้ย ตอนเริ่มที่เขาจะอธิบายอ่ะเขามีเขียนบอกว่าเนี่ยแหละคือชื่อที่ถูก มันสะกดก็คือถอถุงถอหีบสระอูวแหวนกอไก่คอควายกะลัน พี่แนนอยากรู้ว่าในเนี้ยใครแบบออกเสียง straight ได้แบบชัดที่สุดอยากให้สอนออกเสียงฉัน
นี่เลยครับ นี่เลย
นี่ล่ะ
ผู้กำเนิด
คำคำว่าถูกผมผมเริ่มไปเขียนจากในนั้นนะน่าจะแบบในทวิตขุนพลนะครับ
ครับ
อ๋อไม่ใช่ในเอ้ยในทวิตโอ้ในในทวิตในทวิตของทีมวสุครับแล้วผมไปตอบว่าแบบนี่ละทัว
ทัว
ทัว
ทัวไปลองพูดเด็กฝรั่ง
สู้
ถ้าสมมุติว่ามีบริษัท DICE ขึ้นมาสักหนึ่งบริษัท
นี่ล่ะ
ลองคิดซิว่าจะให้ใครทำตำแหน่งอะไรบ้างแล้วก็เพราะอะไร
คือถ้าเราจะมีบริษัทบริษัทหนึ่งเราจะต้องมี ซี อี โอ ก่อน
แต่งตั้งเลยเหรอ
คิดว่า ใครเป็น ซี อี โอ ครับ
เอางี้ดีกว่า พอพี่เรานับหนึ่ง สอง สามไม่ชี้ไปที่คนนั้น
อ่า
ได้ครับ
แบบไม่ปรึกษากัน มาหนึ่งสองสามทำไมอ่ะทำไมถึงเป็นพี่โบอ่ะ
ทุกคนก็น่าจะรู้แบบผมเนี่ยเป็นคนตัดสินใจได้แบบเฉียบขาด
นี่
ถามคนอื่นทำไมถึงโหวตเขา
อยากแกล้งเฉยๆครับ
ใช่ครับ
มันเกี่ยว
ไหนๆเราก็เป็น ซี อี โอ แล้วเราเลือกเลยดีกว่า ตำแหน่งเลขาคือ
ผมเลือกจีซังครับ เพราะผมกับจีซังเนี่ยจะชอบคุยแบบคุยไปเรื่อย แล้วก็เอ่อมันจะจบมันจะแบบคุยไปแล้วก็ landing landing ที่แบบว่า
landing ดี
เออ landing ดี
งั้นให้จีซังเป็นคน assign role ต่อไป
เออจีซังจีซังจีซัง
งั้นอันนี้อันนี้ส่วนตัว เพราะว่าซังซังอยากรู้ว่าแบบทุกคนคิดยังไงแบบทุกคนอยากเป็นอะไรกันอยู่ เพราะว่า
คิดไม่ออกนั่นแหละ
คิดไม่ออก
โอเค อาชีพอยากเป็นอะไร ถ้าเป็นหนึ่งใน member ของบริษัท DICE Entertainment
ตำแหน่งผมต้องไม่ธรรมดา
อ่าเช่น
เป็นตำแหน่งที่แบบทุกคนแบบว่าต้องทักอะแบบว่าเจอแล้วต้องทักแบบเป็นตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่มาก
ใหญ่มาก
คือคือคนเปิดประตูหน้าบริษัท
อ่ะพี่พีทอยาก assign ให้ใครเป็นอะไรต่อไป
เออ
อืมพี่เล็ก
พี่เล็กเป็นอะไรดี
สำหรับผมเนี่ยพี่เล็กเขาจะเป็นคนแบบว่าอยู่กับเรื่องอาหารเยอะอะไรอย่างนี้
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ทำด้วยนะ
อ่ะ
กิน
เป็นตำแหน่งพ่อบ้านแล้วกัน
อ่า
เออ
ถามพี่เล็กตอบพี่เล็ก assign ใครเป็นอะไรดีคะ
assign ออโต้แล้วกันครับ
อ่า
ออโต้เนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าชวนถ่ายคอนเทนต์บ่อยมากๆ
content creator
ใช่ content creator ใช่
พี่ออโต้ assign ต่อเลยครับ
คือเรามี ซี อี โอ แล้วใช่ไหมแล้วก็ต้องมีแบบคนที่แบบพา ซี อี โอ ไปที่ไหนที่ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าอ่ะพี่แมดดอก
ทำไมถึงให้พี่แมทออกเป็นเป็นเป็นคนขับรถ
เขาขายาวด้วย
เขาขายาว
ขายาว
เออขับเป็นอย่างน้อยครั้งหนึ่งอะครับคือหมายถึงว่าขับครั้งหนึ่งแล้วครั้งต่อไปไม่น่าได้ขับ
โอเคอ่ะนั้นให้พี่แมท assign คนต่อไป
ผมว่าคนต่อไปผมต้องอาศัยตำแหน่งความงามแล้วกันครับ คนหัวเทาๆอะครับ นี่พี่เจ
เดี๋ยวเราเหมือนกันนะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ให้พี่อโปแล้วกันครับ
อันเนี้ยคือเถียงไม่ได้จริงๆนะ เพราะว่าพี่ดาวอะนั่งมอง glitter บนตาเขาตั้งแต่เขาก้าวเข้ามาเลยอะ
มันประจักษ์เหรอ
มันประจักษ์มาก มันสวยมากบน glitter บนตาน้องอะอะเป็นยังไงบ้างคะคิดว่าเราเหมาะกับตำแหน่งนี้ไหม
ขอบคุณสำหรับตำแหน่งนะครับ
เออ
เต็มใจที่จะรับตำแหน่งนี้เอาไว้แต่เพียงผู้เดียวลูกของเอสไดน้องฟรีไม่เป็น
แอนเป็น
คุณโกสเจ้าที่ครับ
เอาเป็นน้องโก
เป็นกุมารทองชอบกินน้ำแดง
หนูรู้สึกว่าน้องจะเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์แบบหลายเหตุการณ์ในบ้าน
เป็นกล้องวงจรปิดของวงเหรอ
ใช่กล้องวงจรปิดของวง
เปมรู้เปมเห็น
เปมรู้เปมเห็นเปมรู้คนอื่นก็รู้
รู้สึกยังไงกับตำแหน่งนี้ครับ
ก็เออไม่พูดอะไรมากครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเล่ร่อนไปตามตามสถานการณ์ต่าง
บางทีก็ไปอยู่ในตู้
หนูไปทำอะไร
ไปทำอะไรตู้
ๆ คือตู้ตู้ในห้องซ้อมอะครับเออมันมันจะแบบแคบแล้วมันก็เล็กดีแล้วก็รู้สึกว่าเป็น safe zone ของผม ผมผมรู้สึกว่าห้องมันใหญ่ไปสำหรับผมผมก็เลยเข้าไปนอนในตู้
เหลือพี่คนเดียวไหม
กับพี่เจ
อ่าโอเค
assign ไปเลยสองคนอะ
งั้นให้พี่มินเป็นเลขาแล้วกันครับก็คือจริง ๆเขาเป็นพี่ชายพี่โอโบแท้ๆเลยครับ แล้วแบบว่าเหมือนพอเรามาเปิดบริษัทด้วยกัน แต่อยากให้น้องชาย
ขึ้นแทน
ขึ้นแทน
ชื่อเรื่องอะไรนะ
ชื่อเรื่องดอกกุหลาบสีน้ำเงิน เป็นความเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นไปไม่ได้อ่า เรื่องมีอยู่ว่าพี่มินเนี่ยเป็นพี่ชายแท้ๆของพี่โอโบ แล้ววันหนึ่งน้องเนี่ยอยากจะขึ้นมาเป็น ซี อี โอ เขาก็ ไม่ได้มุสาวะปึ้ง ก็ขึ้นให้พี่โอโบมาเป็น ซี อี โอ เลย แต่ตัวเองไม่รู้จะทำยังไงอยากดูแลน้องอยู่อย่างใกล้ชิด ก็เลยเป็นเลขาที่คอยให้คำแนะนำน้อง ข้อคิดเรื่องนี้ก็คือ
คือ
เอ่อ ไม่มีข้อคิดครับผม
อ๋อก็คือ
เข้าใจว่าไม่เข้าใจ
แล้วพี่เจเขาเป็นอะไรดีคะ
นั่นให้พี่มินเลือกให้พี่เจ อ่ะ
อยากให้เขาเป็นครูสอนเต้นค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
เขาค่อนข้างจะแบบมี
ท่าเป๊ะเหรอ
ลายเต้นแบบเฉพาะตัวเองเขามี groove
ไม่เชื่อขอดู
ไป
ห้าหกเจ็ดแปด
เมลอนได้นะเจ้าของเพลงก็นั่งอยู่
ซิงเกิลเดบิวต์ของเราโมนาลิซาตอนที่แบบได้ฟังเพลงนี้ครั้งแรกมันเป็นยังไงบ้างคะ
แบบว่าตอนแรกที่แบบว่าได้ดูแบบว่าคอนคอนเซปต์ของเพลงนี้ครับรู้สึกว่ามันแบบแปลกใหม่สำหรับตัวผมมากแบบว่าคอนเซปต์มันดูแบบว่าโหแบบดูแบบดูหรูหรามากเลยสำหรับผมแล้วก็มีงาน art หลายๆอย่างที่แบบทำให้ผมรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์อะไรบางอย่างในนั้นนะครับทำให้แบบว่ารู้สึกว่าโอ้โห เอ็ม วี เราน่าจะเป็น เอ็ม วี ที่แบบว่าน่าสนใจมากๆเลยครับ
แล้วพอแบบรู้คอนเซปต์ใช่ไหมครับแล้วแล้วก็มามาได้ฟังเพลง พอเราได้ฟังเพลงเราแบบ ว้าว
อะไรอ่ะ
แล้วก็กรี๊ดกันตลอดเลยแบบโหโหท่อนนี้ oh my god อะไรเงี้ยคือมันแบบมันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับพวกเรามากแต่มันยังเป็นตัวพวกเราอยู่อะครับ
มีท่อนไหนไหมในเพลงที่เราฟังครั้งแรกแล้วเราอยากรู้เลยว่าท่อนนี้ใครจะได้ร้อง
ท่อนฮุกครับผม
เพราะว่าท่อนฮุกสูงมาก
คือเออเรียกว่าท่อนท่อนฮุกเพลงนี้ตอนที่ฟังคือทุกคนชอบมากๆ แต่เฮ้ยมันร้องยากยากเลยครับผมก็เลยก็เลยหันหันกันมามองหน้ากันว่า
ใครจะรับบท
ใครจะรับบทไหวดี เออ
ผมเดาว่าเป็นพี่อเล็กเพราะพี่เล็กเสียงสูงมาก
ก็ได้ร้องนะครับฮุกสอง
อยากฟังแบบสดๆสักหนึ่งฮุกได้ไหม
ได้
เออ
โมนาลิซาฉันเพียงต้องการให้ครอบครองเธอเธอเธอแค่เป็นผู้เดียว โอ้มามาโมนาลิซาแม้ความเป็นจริงฉันได้แค่มองมองมองเธอเป็นผู้เดียวมาโมนาลิซา
แหวกแหวก
แก ไม่น่าเชื่อพี่อ้อยลุกขึ้นเต้นนะเมื่อกี้
ไม่พี่อ้อยไม่ได้มา
เอาเหรอ
พี่ชอตมาแทน
พี่ชอตก็ไม่ได้มาโอเค
ชาวแฟนดอมทุกคนฟังให้ดี
ฟินจิกหมอนกันเสร็จแล้วช่วยกดไลค์กด subscribe
จะได้ไม่พลาดโมเมนต์ฟิน ๆ แบบนี้กดเลย
กดเลยง่ายง่าย อะไรอะ
EFM Fandom Live.